อ้าว สวัสดีนะครับผม สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบและกา FC นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบบ่าวรถไถซิ่งครับ ครับ สวัสดีไปยังแฟนเพจบ่าวรถไถเงินล้านครับ อ้าว คลิปนี้พามาอัปเดตหน้างาน ผมที่ทีมงานดวกเป็นดวกว่านเถอะ โอ้ เอา ให้ว่าเขาจุดคุณโอ้บ่แม่น แล้วก็ตอนมันเถอะ ที่ฟ้าเฮา ขึ้นชั้นสองได้แล้วประมาณ 85 เปอร์เซ็นต์แล้ว ใกล้สิเห็นหม่องแล้วหม่องทั่วครับ สองลำคือเก่า เจ้าฟอร์ด รถอีแล่ 6600 เทอร์โบ ฟิตเครื่องมาใหม่ แล้วก็มีนี่ครับ M7508 ตัวจี๊ดตัวจ๊าดจากค่ายคูโบต้า มาประชันเสียงเทอร์โบคำรามกับเจ้าฟอร์ด 6600 เบิ่งกันว่าไผสิเป็นหมู่ ไผสิเป็นผู้กอง ไผสิเป็นหมวด ไผสิเป็นจ่า หรือว่าไผสิเป็นพลทหาร สำหรับเจ้าฟอร์ด มาพร้อมผานดาก ผานหกโค้งเจ็ด บางคนอาจจะบ่เคยเห็น อาจจะมีแต่ในช่องผมนี่ล่ะ ผานหกโค้งเจ็ด บ่เชื่อก็เบิ่งเอา เสียงท่อนี่เร้าใจมาขนาดนี้ครับ สำหรับเจ้าฟอร์ด ดวกเป็นดวกทีม ทีมงานใหญ่ได้มาตรฐาน มาจากแถวเขตมอวน เบิ่งบั้นท้าย แนวก่อ ลากรถลากเรือเขาเบิ่งติล่ะ แบบใหญ่ สำหรับเจ้า 6600 คันนี้ เปลี่ยนเสื้อมาใหม่นะ เป็นเสื้อลาย ลากา พ่วงมาได้ เป็นโดเตอร์ ให้ว่า อ่อนนุ่มดีวันเถาะ แต่ตอนนี้ฝนที่ห้ำผู้ถ่ายคลิปแล้วล่ะ เอา จัดหนักจัดเต็มมือเก่า แต่ว่าเขาบ่จอดครับทีมงานนี่ เขาจักแม่นกินบ่กิน มายามใดบ่เห็นพักเที่ยงจักเทื่อเว้ย สงสัยกินอยู่เทิงรถคือหมวดรถดำ เฮ็ดแข่งเวลาครับ ฝนก็มา ถ้าฝนตกนี่ก็ทำการแสดงบ่ได้เด้ เอา พาเบิ่งความแรง ความโหด ความจวดจ้าดฟาดยาว ให้ว่า มันแฮงว่าเถาะนะ แล้วก็เป็นข้อเด่นของเจ้ารถคันนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือ ใบมีดมันขัดลาดมาทางหน้ารถหลายเติบครับ บักกิ้งหน้านี่มันสิบ่ค่อยเหี่ยลงไปเด้ เพราะว่าใบมีดมันแล่นลงไปได้เลิกนะ ย่ำดันดินลงไป มันดีหม่องหนึ่งอะนะ เอา แฮงคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย สำหรับเจ้าฟอร์ด เดี๋ยวคลิปต่อไปพาไปเบิ่งคูโบต้าบาด คลิปนี้เบิ่งฟอร์ดซะก่อน ให้ว่าความเร็ว ความแรง ความบ้าระห่ำ ยกให้เขาครับ ฟอร์ด มีเขายมบาลสองอันอยู่ข้างหน้า แล้วก็ธงชาติเหลืออันเดียว อีกอันหนึ่งหักไปทางใดบุ รถพ่วงนี่ก็ต่อดากกันมาวันแมงเม่ายามฝนตกครับ หลายเป็นหลาย โอ้ บ่รถพ่วง รถหกล้อซะดอก ขอโทษขออภัย เว้าโตดไปหน่อย ตอนนี้ก็บ่มีหยังหลาย มีแต่ความม่วนความซื่นมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่า โอ้ย ควันตัวตัวจะพ่อไอเสีย จัดหนักจัดเต็ม แต่ว่าเรื่องฝนนี่ตกค่ำแท้ๆล่ะคิดว่าเดี๋ยว โอ้ย ฝาท้ายเจ้าคือฟาดดีแท้อ้าย เฮ็ด เฮ็ดไป โอ้ แหล่มากคักล่ะ น่าสิได้อีกจักคลิปสองคลิปนี่ก็สิโกยจัมโบ้แล้วครับ มันอยู่ใกล้เฮือนอยู่ แต่ว่าก็บ่อยากเปียกปานใดอะนะ อ่ะ ปานมาอีกครับ เสียงเทอร์โบนี่หอนดีเด้คันนี้ ยอมฮับ ยอมฮับ บ้านผมห่างจากนี้ประมาณ 2 โลกว่าๆครับ เสียงเทอร์โบได้ยินคู่ความวันต่อ อ่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ